เอาสวัสดีครับทุกคนครับโอ้ไม่ต้องแปลกใจครับว่าผมมาทำอะไรที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุญเชียงรายครับนี่ครับมาฉีดวัคซีนโอ้ยไม่ใช่ครับผมฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วครับแต่วันนี้ครับนี่มาอย่างนี้ครับมาดู5ดาวกิจการใหม่ครับ เอาละครับทุกท่านครับนี่เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมอยู่ที่ Five Star สาขาโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ครับที่นี่เองครับโอ้โหแบบคึกคักมากเลยครับนี่เป็นสาขาที่3นะครับของ Boss Progress Group ที่ทำธุรกิจ Five Star นะไปดูครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างว้าวอะไรกันครับเนี่ยครับสวัสดีครับนี่สาวๆจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์เหมาอะไรไปบ้างครับ
สวัสดี ไก่จ้อ
โอ้โหไก่จ้อ
แล้วก็มีไก่กรอบ
ไก่
ชอบอะไรมากที่สุดอ่ะ
หนูชอบไก่จ้อ
ไก่จ้อ
หนูชอบไก่ซอสพริกสดค่ะ
พริกสดอันนี้คือแซ่บใช่ไหมชอบรสดั้งเดิม วันนี้ชอบอะไรครับ
ชอบไก่รสดั้งเดิมค่ะ แต่วันนี้เห็นมีเป็ดด้วยน่าสนใจ
สนใจใช่ไหมครับโอ้นี่มีขายทุกอย่างเปิดบริการทุกวัน
แล้วก็เห็น Crispy Rib Chicken ด้วยโปรโมชั่นดีมากก็คือแค่ชิ้น35 บาทเอง
โอ้ใช่ครับ มีเยอะมาก
ใช่เป็นกล่อง
ใช่มี box set อย่างนี้ให้เวลาคนต้องการความรวดเร็ว
อันนี้เท่าไหร่นะคะ box set
อันนี้เท่าไหร่นะ <laughs> ราคาเท่าไหร่59 49ครับ55 บาทโอเค
ได้ทั้งไก่ทั้งข้าวและไก่จอด้วยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ศรีบุรินทร์เนาะรู้สึกหิวอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเดินทางมาที่สถานีศรีบุรินทร์ได้
ครับ
Five Star จะอยู่ที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็เปิดแต่7
ครับ
โมงถึง2 ทุ่มเนาะ
โอ้
ก็มีประโยชน์ค่ะไก่ย่างมีประโยชน์นะคะมีโปรตีนนะคะ ไปกินได้ค่ะ
เขามีน้ำจิ้มขายด้วยนะ
ใช่
ใช่
I love packaging ว่ะอันนี้คือแบบ
มีแจ่วบองด้วยมีปลาร้า
ก็คือเป็นน่องไก่
ใช่ packaging ด
I love น่องไก่อันนี้เป็นีสูตรหวานแล้วก็เป็นน้ำจิ้มบ๊วย
ใช่แล้วก็
กินกับไก่
ร้านก็สะอาดด้วยเนาะแล้วก็ถูกอนามัยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ Five Star ที่ศรีบุรินทร์ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
For everyone, for everywhere, Five Star.